สาดดอกทองฉันจะรวยกว่ากับแดงสุดล่อยอดนำใจสองแสน
ลังสาดดอกทองฉันจะรวยครับนายเคนค่ายโกเพชรท่าแพปากบาราครับชนกับแดงสุดหล่อยอดนำชัยครับ
เราป้าไปเลยตัวแดงที่ก้าวมาก่อน
มาแล้วนะครับแดงครับแดง
ก้าวมาก่อนแดงเป็นแดงครับหัวก้าวเร็วครับหัวก้าวเร็ว
เคาน์เตอร์นี่ครับก็ไม่ติดตั้งให้ดีเดี๋ยวนี่อยู่ตรงนี้เลยตรงนี้
แดงสุดหล่อยอดนำชัยครับแดงสุดหล่อยอดนำชัย
เนี่ยครับตรงนี้เลย
แดงนี่เข้ามาแล้วนะครับแดงสุดหล่อครับแดงสุดหล่อ
หลังซาดก็เป็นดำน้ำมันทำให้กูนี่สองแสนสองหมื่นบาทกูที่ซ้ำในโปรแกรม
ลังสาดดอกทองนะครับลังสาดดอกทองฉันจะรวยนะครับก็เป็นดำนะ ผมภาคดำแดงนะครับหลังสาดดอกทองนี่ภาคเป็นดำนะครับ
จะเป็นดำ
น้ำมันครับ
ดอกทองฉันจะรวยครับ
ดำแดงแดงดำครับกูนี่ครับหลังซาดจะเป็นดำครับหลังซาดเป็นดำสมาชิก หลังซาดก็ดำบวกดำดำปุ่มน้ำมันครับแดงเป็นแดงสมาชิก รอชื่อรอลุบรอราคานับรอชื่อรอลุบรอราคา
อ๋อแดงก็เป็นแดงนะครับแดงก็เป็นแดง
แดงเป็นแดงครับหลังซาดเป็นดำครับแดงเป็นแดงหลังซาดเป็นดำสมาชิก
ไปเล่ไปเล่ตัวหลังซาดก่อนนะครับจะมาไปเล่ตัวหลังซาดก่อนนะครับหลังซาดหลังซาด นี่คือหลังซาด ดอกทองฉันจะรวยนะครับหลังซาดดอกทองฉันจะรวยนะครับไม่โดนรวยเอาเต็มไป ถ้าชนะก็รวยครับถ้าแพ้ก็น่าไม่รวย หลัง
เฮ้ยอ่อนไหม
อ่าหลังซาดไปเลยไปเลยตัวแดงมาครับไปเลยตัวแดงมาหลังซาดป่านนี้ครับ ไปเลยตัวแดงก่อนครับสมาชิก
ในหน้าจอนะในหน้าจอนี่คือแดงสุดล่อยอดนำใจกับกล้องนายซี่บ้านนอกเรียบแดงเป็นแดงก็ไม่ยิตัวแดงตัวแดง
ครับนี่ อ่ามามาไหวก่อนเออเข้าใจเข้าใจ
นี่ครับดอกทองครับดอกทองครับผมภาคเป็นดำนะครับภาคเป็นดำหรือเป็นฝั่งน้ำเงินนะครับ
ไอ้ไหวก่อนเล่นไอ้ก้าวดูแต่ก้าวดูจำได้หนาที่งานอะคน ไอ้ไอ้ก้าวหนาที่งานอะคนมันจำได้เดียว อ่าใจใจ
ก็เป็นแดงเลยนะแดงก็เป็นแดงชัดเจนนะครับ
รอบแรกตัวแดงกันแล้ว ตัวแดงนี่มายืนรออยู่กลางสนามแล้วสมาชิก
นี่ ครับ เดี๋ยวอาจารย์คนนี้ไม่มีอะไรดี
<laughs>
ไม่เด็ดไม่เด็ดคนนี้อาจารย์ไม่เด็ดเดี๋ยวกูเด็ดเดี๋ยวพบกัน อืมดีอาจารย์เล่โกนเลย
รอลากาครับรอลากาลากามันล็อกยังไม่ออกนะลากามันล็อกยังเงียบครับ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์แกแล้ว
ทุกอย่างพร้อมครับทุกอย่างพร้อม
ไม่ค่อยออกนะ
วัวเดินเข้าไปครับต่อหัวต่อเขาครับภาคดำแดงแดงดำครับ
เมื่อแดงไปลองนะครับ
แดงก็แดงรอดแล้วครับดำก็ดำที่คอ
จี้ไปที่แดงนะจี้ไปที่แดงนะ
เมื่อแดงไปลองนะครับสมาชิกเมื่อแดงไปลอง
แดงต่อแปดนะแดงต่อแปดนะต่อเจ็ดนะแดงต่อเจ็ดลูกรองสมิแดงต่อเจ็ดลูกรอง แดงต่อเจ็ดลูกรองสมิ แดงนี่คือแดงสุดล่อยอดนำชัยครับ
ผมรู้ปิดไม่ดีครับผมรู้ปิดไม่ดีครับ
ส่วนดำนี่คือลังซาดดอกตองฉันจะรวยแดงต่ออ่ะแดงโตงาลองแดง
โอ้นะกลางลองนะ
เกียดกาไปเกียดกาไปให้ต่อหัวต่อข้ออีกทีก่อน
โตงาลอง อกมีต่อไม่ลองอกมีต่อไม่ลองแดงต่อนะ อกมีต่อไม่ลองแดงต่อ
รูปลองแล้วครับรูปลองแล้วนะสมาชิกรูปลองนะรูปลอง
อกลองนะอกลองนะแดงต่อเจ็ดลูกรอง แดงต่อเจ็ดลูกเรียกลอง เรื่องไฟแดงเข้าไปเกียร์ครับ
หลังราชว่าฉันจะรวยที่นะหลังราชว่าฉันจะรวยที่
แดงเกียร์รอบมาเนี่ย แดงต่อจะลุกลงสมิกแดงต่อจะลุกลง
หลังราชว่าฉันจะรวยนะเราจะรวยนะ อาจารย์ไม่เล่นหลังราชอาจารย์ฉันจะรวย
แดงต่อแล้ว
หลังราชฉันจะรวยนะถือหลังราชฉันจะรวย
แดงต่อจะลุกลงสมิกแดงต่อจะลุกลง
แดงต่อมั่งแล้วเล่นดองแล้วแบเล่นต่อต่อมั่ง
เรื่องไฟแดงคำไฟแดงเข้ามา
มันลองเดิมเลย
รวยไม่รวยไม่รู้แต่ฉันจะรวย
เหมือนคนเลยนะครับอาจารย์ต่อ
หลังซาจะ
เกียด
คนนี้
รวยแล้ว
กาไป
หกต่อหกต่อแดงต่อหกแดงต่อหกแดงต่อหกแดงต่อห้าแดงต่อห้าเลยแดงต่อห้าเลย
แดงต่ออาครับแดงต่ออานะแดงต่ออาแดงต่ออาแดงต่ออา แดงต่ออานะแดงต่อ
แดงต่อห้า
เกียดสองไม้ครั้งครับเกียดสองไม้ครั้งหนึ่ง
ก็ยัดกี้เดี๋ยวมันก็ยัดกี
แดงต่อห้าสี่ลงแดงต่
แดงกี้
้
อห้าสี่ลง
นะแดงกี้นะ
แดงยกห้างเกียบ
อ๋อ
เน็ตผมใช้ไม่ได้มันจะไหนอ่ะใช้
ไม่ใช่ว่ากี้เนื่อยนะไม่เป็น
ฮะ
ไปเลทอ่อนๆอยู่เลย
ในจุดที่ก็
เห็นไหมไปเหรอ
แดงต่ออานะครับแดงต่ออานะแดงต่ออานะ
แดงต่อห้าสี่ลงนะแดงต่อห้า
จ่าย
ช่องมันขึ้น
สี่ลงสมิก
ได้อยู่
ไหมมันอะไรที่ช่องช่องมันขึ้นเกี้ยวไหมไม่รู้เป็นเด็ดซ้ายไหม
แดงต่อห้าสี่ลง
ใช่ไหมช่องเจ็ดมัน
นี่ยองเจ็ด
มันดับอยู่ไม่รู้เป็นเด็ดซ้ายไหมทั้ง
น่าจะเป็นดีใจได้ป่ะนะ
แต่หน้าอื่นก็ได้ร่องจุดเหมือนกันนะปันกับ
เนี่ย
อืม
ปัน
เป็นดีใจได้ป่ะ
ซ้ายไม่ได้เทศกันซ้าย
แดงต่อห้าสี่ลงแดงต่อห้าสี่ลง
โอ้มีซ้าย
แดงนี่คือแดงสุดล่อยอดนำใจของในซี่บ้านน้องพี่เนี่ย
แดงต่ออาที่ลง
ส่วนดำนี่คือหลังซาดอกทองฉันจะรวยก้องน้องเก่งไก่โกเป็ดตาแปปากกระดา
อาลองแล้วครับอาลองนะสมาชิกอาลองนะ ราคาอยู่แดงนะครับอาลองนะอาลองนะราคาอยู่แดงอาลอง
อาลองอาลองอยู่แดงอาลองอยู่แดงอาลอง
ไอ้แดงก็ไม่ใจปลื้มนี่แหละ
อยู่แดงอาลองอยู่แดงอาลองแดงโต๊ะงาเรียกลอง
ราคาอยู่แดงครับราคาอยู่แดงนะอาลองอาลองอาลอง
แดงโต๊ะงาเรียกลอง
ไอ้แดงก็ไม่ปลื้มนะกับแรงกันแล้ว
อาลองนะสมาชิกอาลองนะอาลองอาลองอาลอง
อาลองนะอยู่แดงอาลอง แดงโต๊ะอาลองแดงโต๊ะอาลอง ตัวดำเดี๋ยวน้อง
ไม่ไก่ปลื้มกับ
ราคาอยู่แดงนะ
มากินลม
ไม่ไก่ปลื้ม
หลังคาไม่ค่อยปลื้มกันนะครับ
ตัวดำเดี๋ยวน้องมากินลมสมาชิก
อาต่อนะต่อนะต่อ
อาตัวดำเดี๋ยวน้องมากินลมครับสมาชิก
ดำมาเรียกว่าสั่งข้าวอยู่ไหนสั่งข้าวอยู่นี่อ๋อจำไว้ก่อน
ตัวดำออกมาเดินหน้าสั่งข้าวครับ
อ่าตัวแดงครับ
ได้ลำบากกับตรงนั้นกับติดโซ่ครับ
ตัวแดงนะตัวแดงผมมาเรื่อยๆนะ
ซี่ต่อแดงต่อซี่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 
นี่ต่อนะแดงต่อเต้นะแดงต่อ
แดงต่อที่แดงต่อที่
แดงต่อซี่ แดงต่อซี่สมาชิกแดงต่อซี่
ดำหลายอยู่ถูนะดำหลายอยู่ถูนะอย่าทำอย่างนี้อยู่แบบนี้มันได้อย่างนี้
ตัวดำนี่ลานมาอยู่ที่ประตูเนี่ยเศร้าบัง
ใต้เว้ย
หมูไม่รวยแล้วอยู่กัน
กั้นน้ำบังเลยไม่ก็เห็นนะสมาชิก
นี่ตัวตัวหลังคาอยู่นี่นะตัวหลังคาอยู่นี่นะ
เดินก้าวรอบมาลาสมาชิก
มามาแล้วมาแล้ว
ดำข้ามไปที่ดำข้ามไปที่หนึ่ง
แดงต่อซี่รามลงแดงต่อซี่รามลง
ลองนะเต้ลองนะเต้ลองเต้ลอง
ซี่ลงแล้วซี่ลงซี่ลงซี่ลง อยู่แดงซี่ลงอยู่แดงซี่ลง แดงต่ออาซี่ลงแดงต่ออาซี่ลง
จากก่อนกับนายว่าเย็นนะครับ
เล่ต่างไหนเล่เล่ต่างเลยก็แจงพุ่นมาได้ครับนี่ดำไส้ไป
ยิ้มหนึ่งครับตัวนี้เลยว่ายิ้มยิ้มหนึ่งครับ อาลอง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 
เฮ้ยตัวแดงอาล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 ง
ไอ้แดงก็ยินเล่นอยู่เรื่องนี้
อยู่แดงอาลงอยู่แดงอาลง
แดงกับแดงแดงไปแดงแดงไป
อาลองครับอาลองอาลองอาลอง
อาลงอาลงอยู่แดงอาลง
แดงฟ้า
อุกลองนะอุกลองนะสมาชิกอุกลองนะ
อุกลองอุกลองเลยอุกลองเลยอยู่แดงอุกลองอยู่แดงอุกลอง แดงต่อเจ็ดอุกลองนะแดงต่อเจ็ดอุกลอง
อย่าบัวไป
ต่อนะแดงโตนะแดงโตนะ
อย่าบัวไป
แดงโตนะสมาชิกแดงโตนะ
อุกต่อละแดงตกละสมิกแดงตกนะแดงตกนะ
เอาไว้หลัง
ดำขึ้นมา
นี่นาลองแล้วครับ
โยน
แดงโตนะแดงโตนะแดงโตนะ
แดงตกมาลงนะแดงตกมาลง
แดงนี่คือแดงสุดล่อยอดน้ำใจนะครับแดงสุดล่อยอดน้ำใจส่วนหลังซาดมุมน้ำมันนี่หลังซาดดอกตองฉันจะรวยนะครับ
ครับ
ดำแดงแดงดำนะครับอยู่แค่ไม่ต้องรู้เลยตอนนี้
หลังซาดดอกตองฉันจะรวย
บอกไปแล้ว
แดงตกมาลงสมิกแดงตกมาลง
แดงโตกาลองนะสมาชิกแดงโตกาลองนะครับ
สี่นาทีสี่นาที
อีรวยไม่รวยลองลองเล่ก่อนครับลองเล่ก่อนครับอีรวยไม่รวยกันเดี๋ยวก็รู้ครับ
อกมีต่อมีรองแดงต่อนะอกมีต่อมีรองแดงต่อ
หนึ่งลากลากลากขาไม่ลากขาไม่
เฮ้ยเฮ้ยแดงอ่ะ
อาต่อนะ
เอากับแดงกับแดงครับ
อาลองอาลองอาลอง
เออตัวรุ่งเออตัวรุ่งเออตัว
อาลองอาลองอาลอง
หกลองนะหกลองหกลอง
รุ่งเออตัวรุ่ง
หกลองหกลอง
เบอร์ดำเลยนะเบอร์ดำเลยนะเบอร์ดำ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 
เบอร์ดำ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 
เบอร์ดำ
แฟนๆมัน
เบอร์ดำเบอร์ดำเบอร์
เบอร์ดำเลยเบอร์ดำเลย
ใจดำครับแฟนๆ
ดำเบอร์ดำ
เรียกเบอร์ดำเลยเบอร์ดำเลยเบอร์ดำเลย
มันใจดำ
เบอร์ดำเลยเบอร์ดำเลยเบอร์ดำเลย
เออเอาเลย
ดำต่อเพชรนะ
ดำต่อแปดเลยดำต่อแปดเลย
ดำต่อเพชรนะหลังหลังซาดนะหลังซาดมุมน้ำเงินนะครับหลังซาดมุมน้ำเงินต่อเพชรนะหลังซาดมุมน้ำเงินต่อเพชร
หลังซาตัวดำมุมน้ำเงินต่อแปดนะหลังซาตัวดำมุมน้ำเงินต่อแปด
ต่อเจ็ดนะครับหลังซาดต่อเจ็ดนะหลังซาดต่อเจ็ดนะ
หลังซาต่อเจ็ดเลยหลังซาต่อเจ็ดเลย
อืมเอา เย่ร่วมมาไปเลยดิ
ดำต่อเจ็ดนะดำต่อเจ็ดลูกรองนะดำต่อเจ็ดลูกรอง
เออไล่นี่เดี๋ยว
ดำต่อเจ็ดเลยดำต่อเจ็ดเลย
อ่าไม่
ดำต่อหกละดำต่อหก
ตัวรองกลับมาเป็นต่อแล้ว
ไปเช็คข้องเลยดิ
ดำต่อหกดำต่อหก
สมาชิก ดำโต๊กเลยดำโต๊กเลยดำโต๊ก
เดี๋ยวไปเช็คเลยตาใน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนจองนี่เลยดิ
เลยสมาชิกดำโต๊กเลย
ดำต่อหกอาลองนะดำต่อหกอาลอง
ก็ดีจอง ก็ดีจองมันไม่บายอยู่จองมาแล้วก่อน
หลังซาตัวดำมุมน้ำมันโต๊กมาลองดำโต๊กมาลอง
แต่ว่ามันปกติ
หลังซาดนี่ไม่ก่อยให้เกียนไม่ให้เกียนเลยทำไม
อืม
เดี๋ยวผมไปเลยตาใน
ดำโต๊กมาลอง
อ่า
หลังซาดนี่ไม่ให้เกียนเลยนะ
ดำโต๊กมาลองดำโต๊กมาลอง
ไม่ติดไม่รู้ว่า
อากึ่งลองนะอากึ่งลองอากึ่งลองอากึ่งลอง
อ่ากึ่งลองอกต่อกึ่งลองดำโต๊กอากึ่งลอง ราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำดำโต๊กอากึ่งลอง
อากึ่งลองนะอากึ่งลองนะอากึ่งลอง
ตัวแดงไปโต๊กเก๊หยุดจากเลยสมาชิก
ยังมันใจดำอยู่ครับยังมันใจดำอยู่
ดำไม่ก่อยให้เกียนนะดำไม่ให้เกียนเลยนะดำไม่ให้เกียนนะ
ตัวต่อไปเอาเลยนะ ตัวต่อตัวต่อคุณรอง
ฉันจะรวยนะฉันจะรวยนะหลังซาดว่าฉันจะรวย
ดำโต๊กอากึ่งลองนะดำโต๊กอากึ่งลอง
หลังจากนี้เกียร์เกียร์อยากเกียร์เย็นนะครับ มือใหม่
ตัวดำนี่ตำตาไม่ค่อยจอบไม้เกียนนะสมาชิก
ก้อนครับมือวางระดับหนึ่งส่งล่าครับ
อกต่ออาลองดำโต๊กอาลองดำโต๊กอาลอง
มือวางระดับหนึ่งส่งล่า หนาว่าจ้าก้อนนะครับ
ดำโต๊กอาลองดำโต๊กอาลอง
มันไม่ค่อยเกียรตินะ
ตัวดำไม่ค่อยอาเกียนนะครับสมาชิกตัวอยู่ในการเกียรร่องไม้นะครับ
อาถึงลงอุ๊กโต
อากึ่งลองแล้วอากึ่งลองอากึ่งลอง
ฉันจะรวยนะครับฉันจะรวย
อกต่ออากึ่งลองดำโต๊กอากึ่งลอง
หลังซาดครับเป็นต่อนะครับหลังซาดเป็กมาเป็นต่อแล้วครับ อกลองแล้วครับอกลองแล้วอกลองอกลองอกลอง
อกลองอกลองสมาชิกอกลองอกลอง
หลังกาอยู่ดำนะครับหลังกาอยู่หลังซาด
อกเหลียกลองนะอกเหลียกลองอยู่ดำอกเหลียกลองอยู่ดำอกเหลียกลอง
หลังซาดมุมดำนะครับหลังซาดมุมน้ำเงินนะ
อกต่อละอกต่อละดำโต๊กอาลองดำโต๊กอาลองดำโต๊กอาลอง
อกต่อแล้วครับอกต่อนะอกต่อ
ดำโต๊กอาลองดำโต๊กอาลอง กรรมการเป่าสร้างเจ็ดต้องมาอีกครั้งครับ
ตั้งเกียร์ร่องใหม่อีกครั้งนะครับตั้งเกียร์ร่องใหม่อีกครั้งครับ
ตัวดำมุมมันโต๊กอาลอง ดำโต๊กอาลองดำโต๊กอาลอง
หกลองนะครับเจ็ดต่อหกลองนะเจ็ดต่อหกลองนะ
หกลอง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 
เจ็ดต่อหกลองนะหลักเก้าหกลองนะหกลองหกลองหกลอง
ดำต่อเจ็ดหกลองดำต่อเจ็ดหกลอง ดำต่อเจ็ดหกเลียกลองสมิดำต่อเจ็ดหกเลียกลอง
เจ็ดลองนะเจ็ดก็มีลองนะทำไมเจ็ดมีลอง
เจ็ดมีต่อมีลองนะเจ็ดมีต่อมีลองนะดำต่อนะเจ็ดมีต่อมีลองตัวดำนี่มันดื้อมากครับไม่ค่อยให้เกียรติเราไม่
จริงไอ้ไอ้แดงก็ไม่ใจอาร์ตได้แต่ได้นี่แต่ไอ้หลังชาตินี่มันฉุนนี่ ไม่อาร์ตกับไม่อาร์ตเจอกันแล้ว
เจ็ดมีต่อมีลองดำต่อนะเจ็ดมีต่อมีลองดำต่อ
อาร์ตไม่มากับอาร์ตน้อยเจอกันแล้ว
ดำตัวดำยังไม่ติดดำยังไม่ติดครับ
หลังจากนี้ไม่รู้แล้วกับไม่ก้าวเกเลยหลังจากว่า
ดื้อไม้ครับตัวดำนี่ดื้อไม้ครับ
อย่ามาปล้ำมาละ เราอีรวยหลังจากว่า
หลังชาติว่าถ้าเจ้านายให้อาร์ตกันหน่วยอาร์ตนั่นนะ
เซตจากวัวชนเลยนะครับวันนี้เซตจากวัวชนสนามนานาชาตินะครับวันนี้ปอบกับคอนเสิร์ต
ขึ้นอยู่กับเจ้านาย
ดำตัวดำติดแล้วแล้วสมัย
นะครับปอบกับคอนเสิร์ตหน้าบอลนะครับผมหลับแหวนเลยนะเกาฟี่กับตี
โอ้ย
ดำต่อเจ็ดลูก
สำนักงาน
รอยเกินกี่ตัว
ลองดำต่อเจ็ดลูกลองสมัยดำต่อเจ็ดลูกลอง
ไม่มีวัดก็เข้าได้นะ
ดำตัวดำเข้าไป
ไม่มีบัตรกับก้าวได้แล้วครับแต่ว่าก้าวเลยหัวต้องเสียกับตัวห้าลอยก่อนนะครับ
ตัวแดงวาดเลย อาต่อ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 
หลังซาตัวนะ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 หลังซาตัว
ดำต่ออาดำต่ออาดำต่ออาสมัยดำต่ออาดำต่ออา ดำต่ออาดำต่ออาดำต่ออา
หลังซาตัวนะดำตัวนะดำตัวนะ ดำตัวนะดำตัว
ดำต่ออาซี่ลงดำต่ออาซี่ลง
ดำต่อเซ่ครับดำต่อเซ่ดำต่อเซ่ดำต่อเซ่
ซี่ต่อเลยดำต่อซี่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 
แหล่แดงไม่ปลื้มนะสมัยแหล่แดงไม่ปลื้ม
เล่ว่าการตัวแดงไม่ค่อยปลื้มนะมัน ดำต่อซี่เลยสมิกดำต่อซี่เลย
แหล่แดงไม่ปลื้มนะแหล่แดงไม่ปลื้ม
หลังซาตัวดำมุมน้ำมันต่อซี่เลยสมิกดำต่อซี่เลย ซี่ลองลาวซี่ลองลาวไปเลยว่าตัวดำมันใจดื้อไม้ซี่ลองซี่ลองซี่ลอง
สี่ลองแล้วครับสี่ลองแล้วนะสี่ลองนะต้องเก้าลองนะต้องเก้าลองต้องเก้าลอง ต้องเก้าลองนะต้องเก้าลอง
ต้องกาวลองต้องกาวลองดำต้องกาวลอง
ไม่ปลื้มทักอะไรครับ
ดำต่อต้องกาวลองนะ ดำตัวดำเข้าไป อาลงอาลง
สี่ลองนะครับอาต่อสี่ลองนะอาต่อสี่ลอง
อาต่อซี่ลงนะดำตัวอาซี่ลงดำตัวอาซี่ลง ตัวดำมันไม่ค่อยจอบไม้เนอะมัน
อาต่อสี่ลองนะครับ
ดื้อไม้เกียนเนอะ
ครับ
ตัวดำนี่ไม่ให้เกียรติไม่
ผ่านไปเก้านาทีแล้วผ่านไปเก้านาทีแล้วแป๊บๆครับ
อาต่อซี่ลงดำตัวอาซี่ลงดำตัวอาซี่ลง
แป๊บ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 ผ่านไปเก้านาทีแล้ว
ดำต่ออาซี่ลงดำต่ออาซี่ลง ดำนี่คือหลังซาดดอกทองฉันจะรวยก้องนายเกณฑ์กายโกเป็ดตาแป้ปากปลา
ลุกเลยนะตัวนี้ไหมนี่หัวโดดโซ่สิงโตเลย ไม่ใช่
ส่วนตัวแดงคือแดงสุดล่อยอดนำใจก้องนายซี่บ้านน้องคลีเนี่ย
ตัวข้าวนี้ เด้งๆหน่อยนะ
สัตว์เป็นดำแดงเป็นแดงนะพี่
ยังอยู่ในอาการเงียบเงียบกับดำมันก็ไม่เคยจบไม่แต่เลยกับตามมันไม่
ต่ออาซี่ลงดำต่ออาซี่ลง ดำดื้อไม้แล้วตัวดำดื้อไม้เกียนแล้วสมัย
กับ มันเดิมมันจบไม่นี่กับปากก้าวไปหาทักนิดกับ
ปากกาไปห้านะครับปากกาไปห้า
เหยียดไฟดำเข้าไป
แต่ว่าไม่ไอ้หลังซาด
เขาว่าทีหนึ่ง
หลังซาด
ตรงแล้วครับ
อย่าบัวโยนหัว มาแบบแรงๆ
อาลองนะมาลองนะอาลองอาลอง
อาลงอาลงอยู่ดำอาลงอยู่ดำอาลงอยู่ดำอาลง
ตัวมาโลแต่ย่างไปเลยนะตัวนี้
ดำตกอาลงดำตกอาลงดำตกอาลงสมิงดำตกอาลง
หลังซาดสู้ดีบอต่อว่าหลัง
เข้าไปมัดกันอีกทีครับมัดกันอีกที
อาลงนะอยู่ดำอาลงดำตกอาลง
อาลองนะมาลองนะอาลองอาลอง
ดำตกอาเรียกลงนะดำตกอาเรียกลง
ดำเป็นต่อนะครับดำครับเป็นต่อ จากก่อนว่างเป็นรองที่พกนะครับตอนนี้มากลายเป็นต่อที่มาเป็นที่พก
ดำตกอาลงสมิงดำตกอาลงดำตกอาลง แดงเกี้ยวมา อ่าแดงว่าเดือดาว
เอาครับแดงยกหัวรุ่งครับแดงยกหัวรุ่ง
ดำเกี้ยวไป
แต่ก็ยังก้าไปอยู่ยังไม่ตัดสินใจทีเดียว
ต่อดำตกอาลงดำตกอาลง
อาลองครับ
อาลงนะลงนะ อามีต่อมีลงนำต่อนะ
ต่ออาลองนะต่ออาลอง หกต่ออาลองมาจิกตั้งกี่ร่างดีๆนะตัวแดงดีๆ ตัวมาดูในห้างไปนะตัวแดง
อาลงอาลงนะลงดำตกอาลงดำตกอาลง
เป็นนักแกล้งๆตัวแดงนี่เป็นนักแกล้งๆ
ดำตกอาลงดำตกอาลง
ดำโตอาลองครับดำโตอาลอง
ดำนี่คือหลังซาดนะหลังซาดตัวดำมุมน้ำมันสมาชิก ดำตกอาลง ตัวแดงนี่เลยว่าอย่างเก่งเก่งเลยนะอย่างจีจีอยู่เลยสมาชิกตัวแดง
แต่แกล้งมันนี่กูก็ยิ่งจอบกูบอก ต่อนะ
แดงครับแดงครับแดงแดงยกไปยกหัวทุ่งแล้วแล้วครับ
อาต่อดำต่ออาดำต่ออาดำต่ออา ตัวแดงว่าเรือตัวแดงยุดดาบแล้ว
ดำมันก็ยังไม่เอาจริงก็ต้องมันเอาจริงปลวมก้าวปลวมก้าวครับ
อาต่อเลยดำต่ออาเลยดำต่ออาเลย กรรมการต่อสั่งเจ็ดต้องมาดำต่ออาซี่ลงดำต่ออาซี่ลง
ดำต่ออา เต้มีคนต่อมาวะ
เตยังไม่มีคนต่อนะ
ดำต่ออาอาต่อต่างบอลนะมาจิกอาต่อต่างบอล
อาต่อตั้งบนนะมันอีกอาต่อตั้งบน
อาต่อต่างบอล
ดำต่ออานะดำต่ออาซี่ลงดำต่ออาซี่ลง ดำต่ออาซี่ลงดำต่ออาซี่ลง
ดำต่ออานะดำต่ออานะอาต่อต่างบอลเลยนะอาต่อต่างบอล
พี่เลี้ยงไฟดำก้าวไปเกียนแล้ว โดยซากรนานาชาติครับส่วนตัวแดงกันในว่าเย
ไม่แขวกำมาปีไส้ไม่ดีนะตัวหลังด้านนี้ตอนแรกว่าเดี๋ยวไส้ไม่ดีนะตัวปีไส้ไม่ดีกับเป็นคนเหมือนนั้น
นานาชาติสมาชิก ดำต่ออาซี่ลงดำต่อซี่ต่อเลยซี่ต่อเลยซี่ต่อเลยดำต่อซี่เลยดำต่อซี่เลยดำต่อซี่เลย
ตีต่อนะตีต่อนะตีต่อตีต่อ ไอ้กำดีๆประมาณนานนะตัวหลังด้านนี้
ตากระหมายนับหนาตั้งนานแล้วตัวดำนี่ดำจริงแต่มันดื้อมาเกียนนะตัวดำซี่ต่อนะดำต่อซี่ดำต่อซี่สามต่อดำต่อสามดำต่อสาม
ตีต่อนะตีต่อนะ สามต่อนะสามต่อนะสามต่อสามต่อ
ดำต่อซ้ำ
ดำต่อสามเลยสมาชิกดำต่อสามเลย ดำต่อสามสองอาลงดำต่อสามสองอาลง สองอาก็มีคนลองนะสองอาก็มีคนลอง
สองอาต่อนะสองอาต่อนะสองอาต่อนะยังไม่มีคนลองนะตอนนี้ยังไม่มีคนลอง
สองอามีต่อสองอามีต่อ
สองลองนะสองลอง
สองลองสองอาต่อสองลองดำต่อสองอาสองลอง สองอาต่อสองลองดำต่อสองอาสองลอง
ต้องลองนะสมาชิกต้องลองนะ
อยู่ดำซ่องเรียกร้องนะอยู่ดำซ่องเรียกร้อง ซ่องอาต่อซ่องรองดำต่อซ่องอาซ่องรอง
เออมันไม่ใช่ไม่ดีอะไรเว้ย
ตัวดับหลังซาตัวดำมุมนะมันตัวต่อนี่มันดื้อมาเกียดครับสมาชิก
ทำไมกำไม่ดีเดินมาดี
บอกว่าไปเกียดกลางซ้ายมันเวียงง่วงมากลางกว่า บอกทำได้แล้วมันก็ทำตายดื้อไม้นะตัวดำ
ครับแต่มันไม่ดื้อไม้นี่ก็ประเด็ดตึกหายแล้วคิดกับ แต่พอไม้มากว่ามันไปใจพอไม้ไม้มาใจมันไปกว่า
คนเกียดทำตาจะบ้ว
มีได้ไม่ดีนะมีได้ไม่ดีนะ แต่ทำนี้มีได้ไม่ดีไม่กำเลิกไม่ก็กำ
อ่าอันมากว่าแล้วสมาชิก บอกคนเกียดมากว่ามันไปได้แล้วสมาชิก
สามต่อนะสามต่อ
ดำต่อสามสองลงนะดำต่อสามสองลง
ดำต่อสามสองรองนะดำต่อสามสองรอง
สามต่อสองลงนะสามต่อสองลงดำต่อสามสองลง
มามา อย่าไปเกียร์ไอ้ไอ้ไอ้นี่ มาพวกกูตัดเต็มย้ายเลย
อ่ะ
ถือว่าถือว่านี่แต่ตอนนี้ผมคือ
งัววันนี้มีแปดคู่ชนครับสนามกีฬาชนโคนานาชาติอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะเถืองไหมเดี๋ยวอืม
ต่อตามนะครับต่อตาม
นะครับงัวมีแปดคู่ชนคู่นี้เป็นคู่ที่สามนะครับสมาชิก หลังจากคู่นี้ยังเหลืออีกห้าคู่นะครับวันนี้มีคู่ลานหนึ่งคู่คู่เจ็ด
อะไรอ่ะ
เซต่อสามรองนะดำต่อสี่สามรองเฮ้ยแดงดำตาต่อมังนะมันยิก เฮ้ยดำตาดุดไม้
เอาครับเอาครับ พอมุดกับปนีนี่มีเดียวกับมุดกับปนีมีเดียว
สี่รอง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  อยู่ดำที่เรียกรองอยู่ดำที่เรียกรองห้ารองห้ารองห้ารองอุกรองอุกรอง
ลองครับเต้ลองครับเต้ลอง อาลองนะสมาชิกอาลองนะอาลอง
มุดกับปนีมี
หกลองนะสมาชิก
อุกรอง
เดียวครับ
หกลองนะหกลองหกลองหกลอง
นะอุกรองนะอยู่ดำอุกรองนะอยู่ดำอุกรอง
หกลองนะสมาชิกหกลองนะหลังจากอยู่ดำหกลองนะ
อุกรองนะอุกรองนะดำต่อเจ็ดอุกเรียกรองเลย ดำต่อเจ็ดอุกเรียกรองครับนาทีนี้ดำต่อเจ็ดอุกเรียกรอง ดำต่อเจ็ดอุกรองนะดำต่อเจ็ดอุกรองเจ็ดก็มีรองก็มีเจ็ดมีรอง
ปีกี้เดี๋ยวก็หาความตัวเอง
เจ็ดมีต่อมีรองนำต่อนะเจ็ดมีแดงว่าเบอร์ลาวแดงว่าเบอร์แดงยอกแดงเป็น
อ้าว
เบอร์แดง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 เบอร์ดำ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 
แดงกับมาปลาแดงครับ
เบอร์แดงนะราคาเบอร์แดงนะเบอร์แดงนะ
เบอร์แดงลาวเบอร์แดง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 
แดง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 ต่อแปดแดงต่อแปด
เบอร์แดงแดงต่อแปดเลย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  แดงต่อแปดเลยสมิกแดงต่อแปดเลยแดงต่อแปดเลย กรรมการบอกสั่งเจ็ดออกมาเนี่ยนาทีนี้แดงต่อแปดเลยสมิกแดงต่อแปดเลย
แต่ตอนนี้แดงยอกยอกนี่ มือ
โอ้
ไอ้ทางด้านเริ่มคิดแล้วต้องอยู่ต่อว่าอีไปที่
ตัวแดงนำดาเวียงว่าออกไปเดินเนอะ
ต่างตัวต่างไม่ปลื้มนะต่างตัวต่างไม่ปลื้ม ต่างตัวต่างไม่ปลื้มนะต่างตัวต่างไม่ปลื้ม
เลยไม่จอบ
แดงตกงาลงนะแดงตกงาลง
แก็บกันนุ้ยเดี๋ยวปลาเหล็กกระเจยเดี๋ยวเย็น
วันนี้จบจากสนามจนกูนานาจารย์นะครับวันนี้มีคอนเสิร์ตนะครับมีคอนเสิร์ตเตะบอลนะครับ
สำหรับคนที่เล่ว่าวันนี้ห้างบัตรยาถุมนะครับ
ครับ
ตัวแดง
เตะ
ตอน
นี่มันเกียร์
บอลนานาชาติ
เย็นเลย
หายนะ
นะครับ
นั่งกลางแปลงครับ
เราให้นะครับ
ตัวแดงมันเกียร์
หกลองนะครับหกลองนะหกลอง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 
อกลองแล้วอกลอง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  อยู่แดงอกลองอยู่แดงอกลอง
แดงเป็นทองที่บอก
ดังปีครับเลยไม่แค่ปลื้มดังปี
อาการไม่ค่อยดีทั้งคู่นะอาการไม่น่าปลื้มทั้งคู่เลยคู่นี้
หมาไม่ปลื้มต่างโกนะสมาชิกไม่ก่อยปลื้มต่างโก
ต้องเรียกว่าไก่ปลื้มก้อนหนึ่งกับ
ตัวแดงนี่ได้เปรียบริงครับตัวแดงมันเกียร์หายสมาชิก
ไม่ก่อยให้เกียรติกันต่างโกครับสมาชิก ดูหมายต่างโกครับ
แปดมีลองแปดมีลองอยู่แดงแปดลอง อยู่แดงแปดลองนะอยู่แดงแปดลอง
แหล่ที่หน้าแหล่ต่างร่องตัวไม่ค่อยไว้ใจอยู่นะ
เสมอแดงแปดลองนะเสมอแดงแปดลอง
มันว่ามันได้แหล่คอนเสิร์ตกันวันเย็น
เสมอแดงแปดลองครับอยู่แดงแปดลอง
เป็นคอนเสิร์ตแดงนะครับที่เล่นในวัวเล่ เล่นในวัวเล่
เก็บนะนุ้ย ตอนเย็นได้ไปเล่ก่อนเจอลาว
เสมอแดงแปดลองครับอยู่แดงแปดลองอยู่แดงแปดลองลากาเปิดตลอดสมาชิกได้เลย
แปดลองนะแปดลองนะแปดลอง
แปดลองนะอยู่แดงแปดลองอยู่แดงแปดลอง
โกแดงแปดลองนะ
นี่เรียกเสมอดำลาวมันล็อกเรียกเสมอดำ
โอเคอยากเสมอดำได้ยินจัดจีนเลยครับ
เบอร์ดำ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 
แดงกีแตกนะครับแดงกีแตกนะครับ
ตัวแดงยกอ้างกีแตกสมาชิก
กี่ไปนั้นไม่ใช่กี่เม็ดแรง
เสมอดำเลยเสมอดำเลย
กี่โชว์
แต่แกอึ้งเรียกเสมอดำเนี่ย
ไปเล่นกัน
กรรมการเป่าสังเกตลงมา
กรรมการเป่าสองไม้กลางที่เก้าสิบแปดนะครับ
อืมเก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าเลย
อ่า
ลากาเหมือนล็อกนี่เรียกเสมอดำนะเรียกเสมอดำ
ยี่สิบนาทีลวงเลยไปยี่สิบนาทีเลยนะยี่สิบนาทีแล้ว
เวลาจนยี่สิบเอ็ดนาทีบ้านนะเวลาจนยี่สิบเอ็ดนาทีบ้าน
ยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ ยี่สิบเอ็ดนาทีป้าครับ
เรียกกันมั่งยืนกันมั่งกับรวมเลยยี่สิบนาทีแล้ว
มันล็อกเรียกเสมอดำนะมันล็อกเรียกเสมอดำ
โอเคเอออยากเสมอดำได้ยินจัดเจนครับได้ยินจัดเจนเลยครับ
เก้ามีต่อดำต่อเก้าดำต่อเก้าแปดลอง ดำต่อเก้าแปดลอง
ราคาดีราคาเบียดแล้วครับเบียด
ทำกับไปจอยกลาง
อีกครั้งนะ
ดำกลับมาเป็นต่ออีกครั้งนะดำต่อเก้าแปดลอง
เสมอดำนะครับ เสมอดำเป็นรองครับ ตัวแดงนี่เลยนะถ้าต่อหน้ามันนี่แดงไม่ก็ปลื้มตัวจนมัดจนต่อแดงจนนะครับ
แปดต่อแปดต่อดำต่อดำต่อแปดดำต่อแปด
กันต่อพลัดกันบ้างนะครับคุณ
ดำต่อแปดนะดำต่อแปดเจ็ดต่อเลยดำต่อเจ็ดเลยดำต่อเจ็ดเลย
แต่ถ้ายืนจ่อจอนี่ตัวเล่ตัวแดงไม่ปลื้มนะครับถ้ายืนจ่อจอ
ดำต่อเจ็ดนั่นแหละว่าตัวแดงอาการไม่น่าปลื้มว่านะ อกต่อเลยอกต่อเลยดำโต๊ะมาลงดำโต๊ะมาลง
ดำกับมันไม่ปลื้มไม่แดงกับมันนี่ไม่ปลื้มไม่ปลื้มเป้ครับแต่ว่าเล่ว่าไก่ปลื้ม
ดำต่ออกดำต่ออกดำต่อห้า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  ดำต่อห้าเลย
ดำต่อห้า
ก้อนกัน
นาทีดำต่อห้าเลย
ดำต่อห้า ดำต่อห้าครับดำต่อห้าสี่ลงนะดำต่อห้าสี่ลง
ดำต่อห้าสี่ลงดำต่อห้าสี่ลงดำต่อห้าสี่ลง
ถ้ากวัดไปเลยแล้วตัวแดงนี่จุนนะถ้าจุนกวัดกันตัวแดงนี่จุนนะครับแต่ว่าจ่อจอไปนี่ตัวแดงไม่จบ
ดำต่ออาเซ่ลองดำต่ออาเซ่ลอง
ถ้ากวัดกันตัวแดงจุนเบี้ยแต่ว่าถ้าว่ายืนจอนี่ตัวแดงไม่จบเลย
ตัวแดงมุมแดงตัวรองสมาชิก เซ่ต่อเซ่ต่อ
ดำต่อซี่กับดำต่อซี่
เซ่สมาชิกดำต่อเซ่
กาไปยี่สิบสองนาทีแล้วครับที่ไม่มีเลย
ดำต่อเซ่สามรองสมาชิกดำต่อเซ่สามรอง
ตั้งตัวตั้งไม่เอานะครับตั้งตัวตั้งไม่เอามีที่จะมือได้นะครับมีที่วางกั้นได้นะครับ ไอ้แต่น้ำนี่ไปหยิบแปดนาทีครับ ดำเดือไม้แล้วครับต้องเกียดแดงให้ตามมา ดำไม่ปลืมไม้แล้วครับเกียดแดงให้ตามมาอ่ะหนึ่งไม้ครับหนึ่งไม้ไม่เอาสองไม้
เฮ้ย
แดงวิ่งล็อกโต๊ะวิ่งล็อกโต๊ะ
หลังซาดนี่วิ่งออกนะหลังซาดวิ่งออกครับ
แดงเดินตามก็ได้ใหม่เดียวเลยเอา
สองไม้อยู่นะครับสองไม้อยู่
ไม่มีไล่นะบนล็อกไม่มีลากานะบนล็อก
คือไล่ ดับเบิลยู เอส ปิดไม่ดีครับเรื่องมันจะตอนครับ
แดงมือป่าแดงมา
ลากาบนล็อก
เพื่อที่จะให้ใจเอกันสักทีแล้วก็ปั้งต้มต้มคลุมกับเรายี่สิบเก้านาทีแล้ว เดินเดินเรียบเรียบเคียงเคียงมาครับ เดินเดินเรียบเรียบเคียงเคียงมา เคียงเคียงมา แย่งใบไม้แดงมันกาต้อยครับ ไอ้ดำมันกาไม่ปลื้ม จักตีที่ลุก
มุมมันติดไล่ตัวของ
จักตีที่ลุก
มันลอยอยู่นู่นมุมนู้น
เดี๋ยวตัวดำไม่ไปเฉยครับวิ่งออกมาอยู่ที่ตัวต่าง
ก้าวไปอีกหนึ่งตีลุก
เบอร์ดำลาวเบอร์
เบอร์ดำลาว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 กรรมการเบาสั่งเกียร์ตรงมาครับ
ปัญหาคือมันไม่ไก่โต้กับไม้นี่ครับ
ดำไม่ปลื้มลาว เบอร์แดงเบอร์แดงเบอร์แดง เบอร์แดงเลยเบอร์แดงเลยเบอร์แดงเลย
เอาไปเลย
ตัวดำนี่เดินออกมาเลยครับสมาชิก
ดำเนี่ยมันเดินออกยาวเดินออกอ้างครับ
นี่ไม่ดื้อ
ก็มันก็ไม่คลุกนะครับมันก็ไม่คลุก
ตัวดีๆพี่
ตัวดำเลย
เดินเวียนด้านน้ำอยู่ประมาณสามพัน
ตัวดำนี่ออกมาเดินเวียนนะ
ไอ้แดงนี่มันไม่ค่อยชุ่น
อย่างแสดงอาการว่าก้าวอยู่เลยแต่ว่ามันก้าวไม่แบบเต็มเต็มแบบไม่เต็มใจ ไม่เต็มใจก้าวมวนจุกกัน
กว้างๆตัวหลังซาตัวดำนี่มันไปอยู่ประตูทางเข้าสมาชิก เดินยาวแล้วมาลาวเดินมาเทมา
มาเป็นตีตี้อันนั้นมันมาเป็นตีตี้ มันมาเป็นตีตี้
เบอร์ดำลาวเบอร์ดำลาวเบอร์ดำลาว
ทำอะไรเดินอยู่แล้ว ป้าลาว
เบาต้องต้องมาอีกแล้วเบาต้องจะต้องมา
มันมาเป็นตีตี้ครับแล้วทีนี้มันมาฟาดออกกับไม้ครับ
ทำไม่ได้เดี๋ยวทิมโก้ไปด้วย
เสมอนะครับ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 รอวัวมันตั้งไม่ก้าวกันแล้วนะครับเสมอนะครับ
เสมอเสมอ
เสมอนะครับเสมอนะครับ สามสิบรองนาทีเสมอกับสามรองนาทีเสมอ
การใหญ่ดุลพินิจได้กับกองให้คนไปเลยละ
เสมอ